สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดขนอนเหนือนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อผมนะครับผม นี่นะครับคือพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับเป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงพ่อนะครับผม โอ้ยสุดยอดเลยครับ สิ่งใดไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับผม นี่นะครับ โอ้ยสวยงามจริงครับ วัตถุมงคลนะครับผม ขององค์หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม